โช้คสปริง Ozy จับคู่กับ S.T.B Power ลูกค้าบอกปลื้มมาก
วันนี้นะครับพาพบกับการติดตั้งตัว Isuzu MU X นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบัน นี่ก็ อยู่ในขั้นตอนที่ก่อนจะทำสีป้องกันสนิมนะครับ ซึ่งก่อนจะถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมีการติดตั้งนะครับ ตัวจับแขนด้านขวานะฮะที่ต่อออกมาจากตัวกันเซเดิม แล้วก็ตัวจับแขนด้านซ้ายครับ ที่ต่อออกมาจากเชสซี ซึ่งก่อนที่เราจะกำหนดจุดตรงกลางนะครับ เราก็จะมีการวัดระยะล้อนะครับ ระยะล้อคือนี่ครับ การยื่นของล้อนะครับ จากตัวถังออกมานะครับ ซึ่งโดยปกตินะฮะรถที่วางระบบกันเซแบบนี้นะครับ ล้อมันจะล้นด้านขวาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้ามีการเปลี่ยนสปริงมีการยกหรือมีการโหลดนะครับล้อสองข้างจะไม่เท่ากัน บางครั้งถ้าการใส่ล้อเดิมที่มันจะอยู่ในซุ้มเราจะมองไม่เห็นครับ แต่ทุกครั้งที่ติดตั้งทางเราจะวัดให้ตลอดนะครับ เพื่อให้ทั้งล้อทั้งสองข้าง ออกมาใกล้เคียงกันมากที่สุดครับ โดยคันนี้นะครับ ลูกค้ายังคงใช้ล้อเดิมนะครับยางเดิม สิ่งที่เพิ่มเติมคือช่วงล่างนะครับ ตอนนี้เป็นตัวจาก Ozy ปรับระดับได้พร้อมตัว sub tank นะครับ แล้วก็เป็นสปริง Ozy ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นสปริง Ozy เช่นกัน พร้อมกับโช้คตัว monotube นะครับ ปรับได้มี sub tank ของ Ozy นะครับ ตัวกระบอกสีดำ มี sub tank อยู่ตรงนี้ฮะ โดยคันนี้นะครับก็เป็นความสูงเดิมนะครับ ล้อเดิม ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมีแค่ช่วงล่างนะครับ ค่อนข้างใส่ใจ กับการ ทำช่วงล่าง เพราะช่วงล่างนะครับทำให้เราได้ขับขี่ปลอดภัย ขับขี่สบายขึ้น control รถง่าย และถ้าช่วงล่างดีแน่นอนครับ ความเร็วรถก็จะเพิ่มขึ้นตามครับ เพราะเราไม่ต้องเบรกที่เวลาเข้าโค้งหรือเจอทางขรุขระครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำสีกันสนิมนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่เกิดสนิมในอนาคตครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ติดตั้งตัวแขน Z-Link เข้าไปกับตัวรถนะครับ ซึ่งเราได้ติดตั้งตัวจับทั้งสองข้างเรียบร้อย แล้วก็มีหมุดกลาง ที่เป็นจุดหมุนเรียบร้อยครับ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น ball joint นะครับ แขนซีบอล คันนี้วิ่งมาจากจังหวัดชลบุรีเลยครับ นัดไว้พักใหญ่ๆแล้วครับ วันนี้ก็เลยเข้ามาติดตั้ง ลูกค้าบอกว่าอยากได้ความนุ่มนวลและกระชับมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็ไม่อยากได้ความตึงตังหรือความแข็งขึ้น ถ้างั้นตัวนี้คือ ball joint ตอบโจทย์เลยครับ จบๆไปนะสำหรับชุดนี้ใครที่เป็นสายต้องการความนุ่มนวลความนวลเนียนต้องตัวนี้จริงๆครับ
เมื่อประกอบตัวแขน Z-Link แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งความแน่นของตัวน็อตแล้ว เราก็จะตัดตัวเกลียวน็อตนะครับ ที่มันเกินออกมาออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีโอกาสไปชนหรือไปเบียดกับยางอะไหล่ทำให้ยางอะไหล่เสียหายได้ครับ ก็เราจะตัดอย่างนี้แทบทุกคันนะครับ ยกเว้นบางคันที่เขา custom มาแล้วไม่มียางอะไหล่หรือเป็นงานสร้าง ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นการ ทำอีกแบบหนึ่งครับ
เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับ เป็นไงฮะตัวบอลจอย รุ่น สีบอล นวลเนียนดูดีมีราคาก็มีราคาแหละครับ แต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆจริงๆ ถ้าคนเล่นรถนะครับ จะบอกว่า Z-Link เราไม่ได้แพงเลย อุปกรณ์อย่างอื่นแพงกว่าอายุใช้งานน้อยกว่าอีกครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เตรียมส่งมอบ คันนี้นะครับ ติดตั้งเป็นรุ่น ball joint แขนสีบรอนซ์แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาครับ สำหรับใครที่อยากได้ความนวลเนียน ความ รู้สึกว่าลดการดีดลดการเด้งนะครับ ไม่มีแรงดึงสู้ปรับโช้คได้นิ่มดังใจ ยังไงก็ต้องมาตัว ball joint เท่านั้นเลยครับ แต่ถ้าใครอยากไป เดินด้านความกระชับความแน่นๆ อาจจะต้องไปรุ่นบูชยางแทนครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เอาลงครับ คันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาก็อยากปรับนิ่มแหละเขาชอบความนุ่มนวลแต่มันนุ่มแล้วมันโคลงครับ นุ่มแล้วมันโยน สุดท้ายต้องปรับโช้คขึ้นมาแข็งนิดหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันขับรถหรือใช้งานจริงมันเหนื่อยครับมันลำบาก แล้วเขาบอกว่าถ้า Z-Link ติดไปแล้วมันช่วยเขาปรับโช้คนิ่มได้เขา happy มากเลย อย่างที่บอกครับคันนี้ดูเดิมๆเพิ่มเติมแค่ช่วงล่างจริงๆ สอบถามลูกค้านะครับหลังติดไปว่าเป็นอย่างไรบ้างลูกค้าบอกการโคลงตัวน้อยลงครับสามารถปรับโช้คหลังเป็นศูนย์ได้เลย test การเข้าโค้งดีครับขึ้นลงทางดิน การสะเทือนการโคลงตัวน้อยลงโดยรวมพอใจมากครับเขาบอกว่าปรับหน้าจาก 14 เหลือ 8 หลังจาก 8 เป็น0เลยครับของ Ozy sub tank ปรับ 32 ระดับ ใครอยากนุ่มอยากนิ่มต้อง Z-Link S.T.B Power ครับ